มาแล้ว มาแล้ว มาผมยังไปดี ตะวัดมาเลย ไม้มาผม เหลาเหลา แล้วก็สุริยาเรียนลอย เดี๋ยวอย่ารวยก็รับจ้างไปเถอะ ฮะ รู้ตะกันดูเนาะ อ้าวคนเรามันก็ต้องมีแต่
อืม ไม่รู้เรื่องคุยหรอก
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่สวัสดิ์ครับ ตรงนี้เป็นตรงนี้เขาเรียกทุ่งอะไรครับ
ทุ่งหนองขุดทอง
หนองอะไรนะ
หนองขุดทอง
หนองคุดทอง
เออขุดทอง
เขาชื่อมานานยังครับ
วายมันจะ
เกิดมาก็เห็นแล้ว
มันเป็น สองร้อยปีแล้วมั้ง
นี่ แล้ว วันนี้เขามีกิจกรรมอะไรครับผู้ใหญ่
ฮะ
ตรงนี้เขามีกิจกรรมอะไรตอนนี้ครับ
โอ้เนี่ยเขา ส่งสงกรานต์อย่างอย่างสงกรานต์
เลี้ยง
เออสงกรานต์ส่ง เจ้าที่เจ้าทางวัฒนธรรมประเพณี
อ๋อวิธีการก็ตอนนี้เขาทำยังไงกันครับผู้ใหญ่
เขาก็เขาทรง
เขาทรง
รับ
ร
รับแล้วก็ถามว่าผีไหนผีไหน
ำอ๋อเขาเลี้ยงเลี้ยงทุกปีไหมครับ เขาเลี้ยงทุกปีไหม
ทุกปี
ปีเลย
อะไร
ที่นี่เขาตรงนี้เขาทำมาทุกปีเนาะ ที่นี่เขา โดยปกติเขาเขาเซ็นไหวอะไรนะครับผีอะไรดึง
ก็ เจ้าที่ก็มีน้องทุกองทุกการจะก็เชื่อไรจะเชื่อไรแล้วก็เข้ามา เห็นก็จำก็ไม่ได้หรอกบางทีก็
อืม เขาก็แถวนี้ก็แสดงว่า อาจจะเป็นตรงไหนก็มีพูดผีปีศาจไอ้พูดผีเนาะเขาก็มาเซ็นมาไหว้เป็นประจำเป็นการเคารพสักการะ
อืม อืม ผีลาวผีเก่าบางทีก็มี
ครับ
ฮะ เอาดูอยู่นี่เราเวจะกินไปไหน เป็นยังไงลูก กูสบายดีเจน เราไปไหนดอกบ่เรียนบ่รอนดอก ฮะ โอ้ยมันก็มีไปยินเบิ่งบ่ได้ยินเบิ่งตามภาษาไม่หรอก กินอะไรไหม กินหยอกไว้เลยนะเว้ยคือยังที่นาเลยเว้ย ไหนเนาะ
เขามีคนถอมาขุด ก็ขุดปูขุดไอ้นี่แหละ
ชื่อชื่อว่าหนองขุนทอง
เออหนองขุดทองขุดทอง
คุดทอง
ขุดทองอย่าไปว่าอย่าไปว่ามันชัดหลายหนองขุดทองหนองขุดทองว่าพระจันทร์
บ้านเอ่อหนองขุนคุดทอง
หนองขุดทองเออว่าพระจันทร์
แสดงแสดงว่ามีมีทองหลายในเรื่องไง
มันไม่มีทองหรอกแต่คนเฒ่าสองคนผัวเมียน่ะมาขุดปูนี่แหละ
อ๋อนี่เรื่องเล่านี่เนี่ย
อ่าทีนี้คนก็ก็เดินมา บุกป่าผ่าดงมาทงมาเนี่ย
อ๋อ
ทำไมปัดเท้าไม่ทำไมปัดเท้าไม่เท้าอ่ะ ขุดทองว่างั้นแต่ว่ามันขุดปูนี่แหละก็บอก
อ๋อ <laughs>
บอกลูกบอกหลานเลยเขาเรียกหนองขุดทองมาตั้งแต่นั้น
เอ่อ ที่ไปที่มาอ๋อ
เออแต่มันไม่มีทองหรอก
เป็นเป็นเรื่องเล่ามาใช่ไหม
เป็นเรื่องเรามา
อ๋อแต่นี่เขาก็มาทำแบบนี้ทุกปีนี่พ่อใหญ่
เขามาทำแบบนี้
ลุง
<coughs> สมัยนั้นบ้านมันนี่มันยังคนมันไม่มากไม่มีสระน้ำ
อ๋อ
ทีนี้เขามาขุดสระน้ำเขา ทีนี้หนุ่มสาวก็มาเล่นชักช้ามาเล่นรำวงอีกขุดดิน
อ๋อตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
ตรงไหนบ่อ
เออเนี่ยที่สระ
ตรงไหนซะลุง
เออ
ตรงนั้นข้างนั้นเนี่ยตรงต้นตาลนั่นเนี่ย
เออ เนี่ย ป่าลักไว้เนี่ยไปถึงทางกัน
อ๋อเป็นต้นเป็นเป็นสระ
เป็นสระ
เขาขุดมาอ่า
เออเขาขุดตั้งแต่สองพันห้าร้อย สี่ห้าร้อยห้า
โอ้ ตอนนี้เขาเอาอะไรมีชักชาคืออะไร
ทีนี้ก็มาเกิดมามีหนุ่มมีสาวมันเล่นมารำวงกันมาชักชากันก็เล่นรำวงกันก็เลยถึงปีก็มาเล่นกันเรื่อยมา
อ๋อ อ๋อเรียนทุกปี
เรื่อยทุกปี
แสดงว่าชักช้าเรียนช่วงสงกรานต์
เออ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อวันนี้วันที่สิบห้าเมษาหกห้า
ขุดขุดขุด ขุดชาเนี่ยก็ขุดยามสงกรานต์ยามตุดยามสงกรานต์
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็เป็นพอจะวิธีเรียกผีเรียกอะไรมาเซ็นผีก็ช่วงสงกรานต์ใช่ไหม
อืมอืมทีนี้ก็มาถึงสงกรานต์ก็มาเป็นมาไหว้มาเนี่ยเขาเรียกเป็นไหว้
อ๋อจึงเป็นที่มาก็สงกรานต์ อื ม นำลูก
เริ่มมาเป็นมาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อืมจึงเป็นที่มาที่ไปเนาะโอเค
อืม
ทีนี้
เจ้าน้องเจ้านายไหนก็ว่ามาเถอะ
ทีนี้ไอ้เครื่องเซ็นเนี่ยเขามีอะไรหนึ่งพอ
เขาก็มีนี่เลย ขนมข้าวต้มน้ำแดงน้ำเหล้าน้ำเบียร์อะไรก็มี
เดี๋ยวจะหาได้เนาะ
แต่ว่าเออจะก็ไม่มีหมูมีไก่แล้วก็
ทีนี้ คนเขาเรียกอะไรพวกมโหลงมโหรีนี่โดยส่วนใหญ่เขาหามากันไหนหรือบ้านเอง
มาจาก แถวแถวนี้บ้านจอก็มี
บ้านอันนี้ก็ของอันนี้ของโนนสูงบ้านเองเนาะ
ของเราตัวมาเลย
ไอ้นายคนกันไหนลูก
คนทาง สีมุมพลกลางนู่นครับ
สีพลกลางมารวมก็พี่น้องโนนสูงเนี่ยอ่ะอันนี้นายชื่ออะไรลูก
คนไหนครับ
คนนี้
คนนี้ชื่อก๊อฟครับ
บ้านอยู่ไหนลูก
ผ่านไมโครจ้ะ
บ้านไม่ก่ออืมแสดงว่าส่วนใหญ่อยู่คนไหนไอ้รูปรอชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อช่างคนกันไหนลูก ท่ากระทุ่มไอ้นายล่ะ
ยายเหรอ
ชื่อม่อน ธรรมศาสตร์เอ้รูปรอคนไหนลูก อาร์มชื่อไหน ไม่ก่อคนโอมโอมคนไหนลูก โอบ คนกันไหนลูก บ้านเพิ่ม บ้านเออบ้านเพิ่มบ้านเองเนาะเอ้นายล่ะ
ชื่อกิฟครับ
คนกันไหนลูก
อยู่บ้านดอนหวายครับ
บ้านนั้นหวายรูปรอคนกันไหนลูก
ฟุกโกะครับนนวัดครับ
นนวัดเนาะ คนกันไหนลูก
คนบ้านพะไลครับ
อ๋อคนอะไรเรานู่นล่ะเสือแดงๆไอ้เสือแดงๆ ที่เป็นหมอทรง บ้านบ้านปราสาท อ๋อเห็นมีหมอลำวงเอ้ไหมหมอเพลงโคราช
ของเพลงโคราช
อันนี้คนกันไหนเสือขาว
คนเสื้อขาวอยู่ สุเมธบ้านวังม่วงครับ
วังม่วง อีกคนหนึ่งเสื้อสีฟ้า
เสือฟ้ากับสุภชัยเสริมสาง
เสิงสางออกมาร่วมทีมกันโอ้เป็นทีมใหญ่เลยเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคน ก็เห็นโอเค พอมีอะไรจะเล่าเกี่ยวกับประเพณีของมันเองไหมครับเพิ่มเติม
มันก็ อยู่อย่างนี้แหละมันก็ไม่มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาดอกเอาแต่ของเก่าๆนี่แหละ
อืม
เป็นตามประเพณีเออ
ให้มันอนุอนุรักษ์ไว้เนาะอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้เนาะอืมให้ลูกหลานได้เห็นเนาะลูกเพาะ
ยัง ยังก็เขาก็เริ่มมาตั้งแต่ เลี้ยงตาปูวันที่หนึ่ง
อืม
เมษา
เตียงกันไหนผูก
นู้นตะปูใหญ่นี่อยู่หมู่เจ็ด
อ๋อ
เขาก็เขาส่งขายเขาก็ผู้ใหญ่บ้านต่างๆเขาก็
อืม
จัดสำหรับไป
อืม
หัวหมูเป็นไก่เป็นเหล้าเป็น
อืม
ขนมก็ต้มไปเป็นไปวาเป็นน้ำขวดน้ำสี
อืม อืม แล้วปูม่วงล่ะทำยังครับ
ก็ปูม่วงก็ไปวานนี่
ธนบุรี
อ๋อเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อ
เออปูม่วงก็ไปวานก่อนนะเว้ย
ครับโอเค
วันที่สิบสาม
โอเคครับ
อยู่ปูม่วง
ไก่เต็มยังเก
ก็จังนั้นนี่แหละไปเป็นไปวายไปเขาทรงไว้งี้แหละเขาเรียกว่าเขา
อืม ครับ ครับเพาะ
เขาเรียกว่าเขาทรงเนี่ยเขาทรงร่างทรงอะไรแหละที่เขาพูดว่าเป็นร่างทรง
ครับผม ครับ
คงโตคงโบคงไทยคงทางเรือแล้วก็มาส่งทางบก ส่งทางนี้ส่งทางบก ส่งแล้วก็เรียนทักช้าทักช้าก็ทัก ทักเขาวานทักอดวานแล้วก็ทักเขาวาน สามปีเท่านั้นแล้ว
ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนก็ดีทุกผู้ทุกคน เขาขาวคำวาคำมั่นก็ดี วันนี้เลิกงามยามเราพวกข้าพเจ้า จะมาส่งเคราะห์ส่งโศกส่งโรคส่งภัย ไปทางบกในว่างส่งทางงามรำเขามองเราก็หายคือพระอารักเราว่าง่ายลงมาไข่ง่ายขึ้นทุกผู้ทุกคนก็เขาคมอิดหรือ ก็เขาหลังสูงก็หรือเอาคอเอาโศกเอาโรคเอาภัยลูกในบ้านหลานในเมือง ออกไปทางนอกทางนาถึงไก่มันตกขุนออกเรือมาหลมกันต่อไป มาหลับมาหลูมาหลูมาถึงเราลูกหลานไปคิดบองบาไข่ที่เหลือใครไหวก็เอาจับมายืนคือมาส่ง ไม่ว่าเรือไม่ว่าแพ เออไม่ว่าไปคิดถุงคิดขายใครก็ให้แก่มาเปิดเปิดมาส่งข้าวเราเหนือกบทุกผู้ทุกคนเออคนลูกคนหลานคนบางคนเมืองเขาบางเขาส่งมากู้ คนลูกคนหลานคนบางคนเมืองเขาบางเขาส่งมากู้ คนลูกคนหลานคนบางคนเมืองเขาบางเขาส่งมากู้ วางจังหวะลุก บอกกลางขออยู่วางนะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับสทอะไรครับ
สทเพชรครับ
สทเพชรตำบล
ครับผม ตำบลด่านคาครับสทเขตหนึ่งครับผม
หลังคาอำเภอโนนสูงเนาะ อำเภอโนนสูงเนาะคนละบ้านเอง
อำเภอโนนสูงครับบ้านเรานี่แหละ
เอ่อเวลากันชาวบ้านจะมาทำกิจกรรมเนี่ยเขา จะทำยังไงนะเขามีมาทุกปีเขามาเราต้องมาดูแลส่วนไหนยังไงบ้าง
อันนี้คือ ครับก็ก็มาดูแลมาดูแลเรื่องน้ำเรื่องท่าช่วยนี่แหละครับ
อืม
ก็มามาคอยช่วยเหลือ
เป็น อะไรเป็นสทของ อะไรหมู่อะไรก็เรียกหมู่เลย
อ๋อเขาเรียกเป็นเขตครับเขตนี่ของผมมันเป็นเขตหนึ่ง
อ๋อเป็นสองมีปกติมีสองเขตเนาะ
มีมีสองเขตครับผม
อ๋อสองเขต
ตรงนี้เป็นเขตหนึ่ง
อืมอันนี้ตรงนี้บ้านอะไรบ้านบ้านก็
อ่าบ้านหนองกระทุ่มหมู่สิบครับ
หนองกระทุ่มหมู่สิบ เมื่อกี้มาก็หลง
ครับ
<laughs> มาไม่ถูก ครับวันนี้วันที่สิบห้าก็จัดทุกปีนะครับเนี่ยที่หนึ่ง
อ่าทำเป็นทุกปีครับเป็นเป็นอันนี้ก็เป็นสทอีก
อันนี้สวัสดีครับพ่ออารมณ์
เออ
คนหนึ่ง
เอาสทสวัสดีครับสทอะไรครับ
เนาะ
ชื่อ
นี่ผู้สื่อข่าวนี่
ครับ
ครับ
บ้านเองข่าวบ้านเอง
นี่
เขาโนนสูงเองนี่แหละ
เออ เออเพราะเออสทชื่ออะไรครับ
นี่ ไหนครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญชูเกียรติกลางกลาง
อ่าตอนนี้อยู่อยู่เขตเขตสองเขตหนึ่งด้วยกัน
เขตหนึ่งเหมือนกัน
ครับครับ
อ่าทีนี้ก็ เรามีส่วนสนับสนุนยังไงบ้างของในเราเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนการดูแล ของการกิจกรรม
ก็ทำตามประเพณีนี่แหละครับ
ครับ
นะ
แต่
ตรงตรงนี้ไม่ได้มีส่วนสนับสนุนครับเพราะว่าก็ก็มาดูแลกันตามธรรมดา
ทำที่เคยทำมา
อืมธรรมดาให้เกิดความเรียบร้อยเนาะโดยหลักการ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็ได้มีโอกาสนี้มา เหมือนกับต้องเขาทำมาทุกปีก็เราเราเราอยู่คนก็นี่เลยไหมครับเกิดมาก็เห็นแต่ก็เห็นมาทำทุกปีเลยเนี่ย
คนก็นี่เลยครับ
ครับถูกปี
อืมแต่บ้าน บ้านเองหมู่ใหญ่เนาะมีหลายเขาเรียกอะไรหลายหลายศาลเจ้าเอ๊ะเขาเรียก
ครับ
ครับ
อะไรสายศาลตะปูเนาะ
หลานหลาย
อืม
ตะปูอยู่ครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยมก็ให้มาให้กำลังใจแล้วก็อนุรักษ์สืบสานให้ลูกหลานไว้เห็นไว้ดูเนาะ
ครับผม
อย่างน้อยก็ถ้าเรามองในแง่รัฐศาสตร์ก็คือเกิดในความรักสามัคคีกันในในในหมู่คณะเนาะ
ใช่ครับ ให้เกิดความรักสามัคคีกันเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ
เออหาก็เรียกหาวันอร่อยหมูให้ก็กูหาจะวันอร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
นางเด้อมาหลาย
ผมเป็นครูศรีธานีลูกศิษย์ตั้งนั้นอะไรกัน
คิดไหมเว้ย เราบอกย่างหนึ่งเราชอบ
เอามาเอามาให้พอทำกุ้งหนึ่งนั่นน่ะมาการกล้วยนั่นน่ะ เอาปืนมาให้พอดำหนึ่ง เอาปืนก็มา
เดี๋ยวผมถ่ายรูปตั้งใหม่หนึ่งมองมองผมนี่ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เด็กน้อยมันไม่รู้ดอกของเขา
ผมว่าทำเสียงมันเลย
<laughs>